คือต้นพริกนะคะ ผลของต้นพริกจะได้ด้วย
นี่ฉีดยัง นี่ใบไม่สวยเลย
ต้นนี้แกฉีดไปแล้วค่ะ ฉีดไปครั้งสองครั้งแล้ว
ต้องฉีดทั้งนอนสักสามถึงสี่ครั้ง
ใช่ อืม
ฉีดที่ดินได้เลยครับ
นะคะ
อืม
ผักหวาน
เดี๋ยวผักจะได้หวาน
ผักหวาน
เก็บไปต้มได้ต้มเองได้หม้ออย่างนี้
ใช่
นี่แกใส่ปุ๋ยไหม
ใส่ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยเคมี
อืม ปุ๋ยเคมีที่มีอยู่
ใส่ปุ๋ยเคมีไปแต่ว่าไม่มีน้ำ
อ่า ที่ไม่มีน้ำใช่ไหม ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเข้าไป เอาหมดแล้วนี่
หมดแล้วสอง
หมดแล้วสองลิตร
หมดแล้วถังนอนแล้ว
อ่า นะคะ
สองร้อยลิตรใช้ได้
เดี๋ยวเราจะมีการฉีดในเอ่อครั้งต่อไปนะคะ ที่มีอยู่ใต้ดินนะ สารอาหารที่มีอยู่ในใต้ดินของเรา เนื่องจากว่าดินของเรานะคะ มีการอัดอัดอัดลงไปอย่างเดียว
อือฮึ
แล้วน้ำที่เราราดลงไปลดลงไปก็ตาม จะไม่มีการซึมซับ เรามาใช้ตัวนี้ค่ะ เทคโนโลยีไบโอกรีน จะทำให้การดูดซึมซึมซับ และมีการกระตุ้นการทำจุลินทรีย์ของดินได้ดีเยี่ยมที่สุดเลยนะคะอ่าและขอแนะนำนะคะเกษตรกรนะคะที่อ่าในประเทศไทยของเราหรือว่าต่างประเทศก็ตามนะคะ ที่ได้เห็นคลิปครั้งนี้นะคะ ขอให้ท่านนะคะมาใช้ตัวเทคโนโลยีไบโอกรีนของเรา นะคะ ได้ผลผลิตที่แน่นอน เพิ่มผลผลิตและเพิ่มน้ำหนักที่สำคัญ รายได้ของเราได้มาอย่างแน่นอนจากผลผลิตที่ท่านมีอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เปิดทั้งสองอัน
อ่ะครับนี่เป็นการวัดค่าดินเมื่อสักครู่นะครับหลังจากฉีด เทคโนกรีนไบโอกรีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ต้นทุเรียนตรงนี้นะครับอ่ะ ถ่ายมาเห็นต้นทุเรียนด้วยนะครับจะได้เห็นภาพกันชัดๆหน่อย ค่าของดินนะฮะตรงนี้ท่านดูนะครับนี่ต้นทุเรียนนะฮะอ่านี่ตรงนี้ฉีดแล้ว นะครับผลจากการฉีดเสร็จแล้วเนี่ยค่าดินอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่ายังเป็นตรงนี้อยู่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยดินตรงนี้เป็นกรด นะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเพิ่งฉีดครั้งที่หนึ่งเนี่ย เราต้องดูกันไปสักระยะหนึ่งนะครับต้องสองนาทีถึงจะรู้ว่า ดินตรงนี้มันเป็นกรดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวัดยังไงมันก็ต่ำกว่าห้านะฮะจากเดิมเพราะฉะนั้นนี่เพิ่งฉีดครั้งที่หนึ่ง นะครับ
เงาะ
กรดเลยอืมอ่ะ
นะ
กรดอยู่ครับยังเป็นกรดอยู่ครับเพราะฉะนั้นต้องปรับโครงสร้างดินกันนี่คือเพิ่งฉีดครั้งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นยังเห็นผลไม่ชัดนะฮะต้องไปฉีดสองสามสี่ห้าต่อ
ต้องใช้นะคะ
ดินตรงนี้นะขอเน้นย้ำนะครับเป็นดินเหนียว เกิดจากการดินที่ถมนะครับ แล้วไปข้างหน้าอีกนิดนะฮะนู่นน่ะ
ลองดูต้นเงาะเลยคะ
อ่ะวัดไปเรื่อยๆครับนี่เราหน้าที่คือวัดค่าดินอย่างเดียวนะฮะ อ่ะ ดูนะฮะตรงนี้วัดดินนะครับจะ ต้นไม้อะไรก็ตามแต่ถ้าดินไม่ดีก็มันขึ้นไม่ดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องไปดูต้นนะดูดินอย่างเดียวนะครับ
นี่ยังของความเป็นกรด
อ่า
ห้า
ก็กรดทั้งนั้นนะครับที่นี่ว่าเกิดจากดินเหนียวแล้วก็ใส่เคมีเยอะนะครับที่ผ่านมาไป วัดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นดินต้นปาล์มเอาตรงนี้สักทีดิอ่ะวัดไป เราวัดค่าดินเยอะๆนะครับค่าดินในผืนดินเดียวกันเกิดจากดินถมมันไม่ห่างไม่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 ได้ต่างอะไรมากมายกันเลยครับมันจะอยู่ใกล้กันนะฮะถ้าต่ำกว่าห้านะครับหรือต่ำกว่าหกก็เป็นกรดอยู่แล้วครับอ่ะลองดูตรงนี้เท่าไหร่ครับกรดบาง
ห้าห้านิดนิด
อ่าห้านิดๆก็กรดกับห้าครึ่งก็กรดอยู่ครับ
ห้าครึ่ง นะคะ
ชัดเจนครับ
นี่ก็คือต้นปาล์ม
อืมต้นปาล์มนะฮะอ่ะไปดูดินเนินหน่อยหนึ่งอ่ะขึ้นไปดินเนินนั้นมีต้นทุเรียนต้นหนึ่งนะวัดดูที่ข้างในดินเหมือนกันลองดูที่เราวัดหลายๆจุดดูนะครับไม่ต้องกลัวอ้าวบักเลยอันนี้แค่ราดน้ำนะครับไม่ได้ฉีดเทคโนโลยีเบลกรีนที
เมื่อเช้าเขาเขาเขารดน้ำต้นไม้นะคะ
อ่า อ่าปักลงไปให้มิดอ่าอ่าได้อ่าลองดูสิ
นี่
ประมาณเท่าไหร่แล้วเอาให้ถึงนาทีหนึ่งเดี๋ยวตั้งไปเรื่อยๆตั้งกล้องเรื่อยๆนะครับ
นี่นะหนึ่งนาทีก่อนนะคะ
อืม
สี่กว่า
นะ นะ
สี่กว่า
เอาเดี๋ยวหนึ่งนาทีมาดูอีกทีหนึ่ง
นี่นะคะต้นทุเรียนนะคะต้นนี้
นะครับ
ต้นทุเรียนนะต้นนี้
ไม่ไม่ใช่มะพร้าวฮะเห็นได้เห็นไปแล้ว
ต้นทุเรียนนะคะ
เมื่อกี้มีบางคนเห็นต้นกล้วยปั๊บนึกว่าทุเรียนนะ ยังถามอีกนะว่าต้นอะไร
รู้ต้องรู้ว่าเป็นต้นกล้วย
ต้นกล้วยยังถามเราว่าเอาไม้ไอ้กล้วยไม้ลาวนู้นจ้า
ต้นกล้วยไหมแทนที่ว่าต้นนี้เอาไหมเออต้นกล้วยไหม
ต้นกล้วยไม้นะ
เบอร์ค่ะเบอร์ทำงานเยอะเบอร์
นี่ต้นกล้วยไม้นี่ นี่ไอ้นี่หลอกกอไม้นี่ บ้านไม่หลอกกอไม้อ่ะ เอามาได้แล้ว
ดีกว่าด้วยความเป็นกรด
เออกดนั่นแหละสรุปเป็นกรด มาตามมา เดี๋ยวสายมันเกาะอยู่ แต่สายนี้ดีนะสายนี้ไม่เหมือนสายแป๊บทั่วไปไอ้แบบอื่นมัน แบบนี้ดี ฮะ
อ๋อกลับมา เดี๋ยวจะกลับมาอีก
อ๋ออ๋อ